หลวงปู่ชื่น ติฆญาโณ วัดตาอี อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ สมัยเมื่อเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ทำให้เกิดกะลียุคทั่วโลก ยิ่งประเทศเล็กประเทศน้อยได้รับผลกระทบมากที่สุด นอกจากข้าวยากหมากแพงแล้ว ประชาชนยังต้องรับกรรมหนัก เพราะครอบครัวแตกสลาย เนื่องจากความแร้นแค้น ยากจนเป็นสาเหตุใหญ่ ครอบครัวของหลวงปู่ชื่น ติฆญาโณ ซึ่งเป็นชาวกัมพูชา ก็ได้รับความรุนแรงของไฟสงครามเช่นกัน ทำให้ญาติพี่น้องของหลวงปู่ชื่น ลับหายตายจากไปหลายคน ซึ่งประเทศกัมพูชา ขณะนั้นร้อนระอุสุดๆ จนดูโหดร้ายไปทุกอย่าง ทำให้หลวงปู่ชื่นเกิดความเบื่อหน่าย จึงเดินธุดงค์เข้ามายังแผ่นดินไทยที่มีแต่ความสงบร่มเย็น หลวงปู่ชื่น นามเดิมชื่อ ชื่น นามสกุลศรีโสต เกิดวันศุกร์เดือน 11 ปีมะเมีย ตรงกับปีพุทธศักราช 2461 เกิดที่บ้านหินกอง อำเภอหินกอง จังหวัดสวายศรีโสพล ประเทศกัมพูชา โยมบิดาชื่อ นายชุบ โยมมารดาชื่อ พิมพ์ มีพี่น้องร่วมท้องเดียวกัน 7 คน ชีวิตในวัยเยาว์ของหลวงปู่ชื่น นิสัยท่านเป็นคนใจบุญ มีความสุขุมลุ่มลึก และมีจิตใจโอบอ้อมอารี ชอบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนฝูง ญาติพี่น้อง ทั้งยังมีจิตใจเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามาตั้งแต่เด็กๆ พออายุได้ 15 ปี ได้ขอบิดามารดาบรรพชาเป็นสามเณร ซึ่งพ่อแม่ไม่ขัดข้อง ท่านจึงได้บวชเป็นสามเณร ณ วัดในหมู่บ้านเกิดของท่าน หลังจากบวชเณรได้ระยะหนึ่ง พอถึงอายุ 20 ปี หลวงปู่ชื่นก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา โดยได้รับฉายาว่า ติฆญาโณ เมื่ออุปสมบทเป็นพระภิกษุโดยสมบูรณ์แล้ว หลวงปู่ชื่นได้ศึกษาบทสวดมนต์และบทสวดปาติโมกข์ ซึ่งใช้เวลาเพียง1 พรรษาก็สวดพระปาติโมกข์ได้แล้ว นับว่าหาพระที่เก่งเช่นนี้น้อยมาก เพราะการท่องบทพระปาติโมกข์ พระบางรูปต้องใช้เวลานานนับ 5 ปี 10 ปี เนื่องจากเป็นบทสวดที่ยาวและยากที่สุดนั่นเอง หลวงปู่ชื่นสอบนักธรรมชั้นตรีได้ในพรรษาที่ 3 หลังจากนั้นท่านจึงออกเดินธุดงค์ปลงสังขารลัดเลาะไปตามป่าดงพงพี ข้ามเขาลงห้วยในดินแดนประเทศกัมพูชา ทำให้ท่านได้พบกับครูบาอาจารย์ที่เก่งๆอยู่หลายรูป ซึ่งแต่ละอาจารย์ก็ได้ถ่ายทอดวิชาอาคมที่ตนมีอยู่ให้หลวงปู่ชื่นจนหมดสิ้น โดยเฉพาะพระฤาษีที่บำเพ็ญพรตอยู่กลางป่าดงดิบ ได้ถ่ายทอดวิชาขั้นสุดยอดให้หลวงปู่ชื่น เพื่อนำไปช่วยเหลือศิษย์ต่อไป หลวงปู่ชื่นเป็นพระเถระที่มีความเป็นอยู่อย่างเรียบง่าย มีศีลจารวัตรที่งดงาม ชอบบำเพ็ญกุศลเพื่อเสริมสร้างบารมีให้แก่กล้าขึ้น ท่านจะตื่นตั้งแต่ตี 3ทำวัดสวดมนต์ และช่วงค่ำก็เช่นกัน ท่านจะสวดมนต์มิได้ขาด หลวงปู่ชื่นชอบทำประโยชน์ให้แก่ส่วนรวมเป็นที่สุด และให้ความเป็นธรรมแก่ศิษยานุศิษย์เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีของศิษย์ทั้งหลายอีกด้วย ท่านจึงเป็นที่รักเคารพของศิษย์และประชาชนทั่วไป หลวงปู่ชื่นเป็นศิษย์สายเขากุเลน ซึ่งเป็นศูนย์รวมเวทวิทยาคมชั้นสูง ที่เป็นฉบับแท้ดั้งเดิมของเขมรโบราณ อาจารย์องค์แรกของท่านคือ หลวงปู่เอื้อย และหลวงปู่ดี สุวรรณดี สองปรมาจารย์ผู้มีพลังจิตอันลึกล้ำ ทั้งยังมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์มากมายเป็นที่เลื่องลือกันมากในประเทศกัมพูชา หลวงปู่ชื่นได้มองเห็นการไกลข้างหน้าว่า พระเวทวิทยาคมที่ท่านกำลังศึกษาอยู่นี้ จะเป็นประโยชน์มากแก่การทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ทั้งยังได้ช่วยเหลือสงเคราะห์ญาติโยม และผู้เดือดร้อนต่างๆ ในอนาคตภายหน้าแน่นอน ท่านจึงมุมานะ พยายามขยันศึกษา เล่าเรียนวิชาอาคม จนสุดความสามารถ ตลอดจนศึกษาการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน นั่งสมาธิควบคู่ไปด้วย เพื่อเพิ่มพูนพลังจิตให้แก่กล้ายิ่งขึ้น หลวงปู่ชื่นท่านเรียนกรรมฐานควบคู่ไปกับวิชาอาคม จนท่านเรียนรู้ได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว โดยมีการทดสอบจากผู้เป็นอาจารย์จนเป็นที่พอใจ โดยเฉพาะหลวงปู่เอื้อย ท่านมีเมตตาถ่ายทอดวิชาและเคล็ดลับต่างๆ ให้หลวงปู่ชื่นจนหมดสิ้น หลวงปู่เอื้อยท่านเป็นพระที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในเขมร ดังชนิดผู้หลักผู้ใหญ่ในเขมรขณะนั้น ยังมอบตัวเป็นศิษย์หลายคน ในเวลาต่อมาเมื่อหลวงปู่เอื้อยมรณภาพ หลวงปู่ชื่นจึงออกเดินธุดงค์บุกป่าฝ่าดงดิบในดินแดนเขมรเพื่อแสวงหาครูบาอาจารย์อีกมากมาย จนกระทั่งท่านได้พบกับหลวงปู่ดีสุวรรณดี บนเขากุเลน ซึ่งท่านเป็นพระผู้มากด้วยอภิญญาชั้นสูง และเป็นผู้มีพลังจิตอันลึกล้ำมหัศจรรย์เหนือโลกโดยแท้ ด้วยบุญบารมีของหลวงปู่ชื่นทำให้หลวงปู่ดีรับหลวงปู่ชื่นเป็นศิษย์แล้วจึงพากันออกเดินธุดงค์ไปด้วยกันตามสถานที่ต่างๆ หลวงปู่ชื่นได้ศึกษากรรมฐานและเวทวิทยาคมกับธาตุทั้งสี่ ตลอดจนเกร็ดเคล็ดลับการสร้างการปลุกเสกวัตถุมงคลเครื่องรางต่างๆมากมายจากหลวงปู่ดี ทำให้ท่านมีวิชาติดตัวมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ หลวงปู่ชื่นได้เมตตาเล่าเรื่องราวประสบการณ์ในการเดินธุดงค์ของท่านให้ฟังว่า หลวงปู่ดีท่านนี้เก่งมากท่านเชี่ยวชาญพระเวทแทบทุกชนิด ท่านเคยเสกผ้าให้เป็นนกกระยางได้ และเสกใบไม้ให้เป็นต่อเป็นแตนได้ ทั้งยังรู้ภาษาสัตว์แทบทุกชนิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านสามารถล่องหนหายตัว และย่นระยะทางได้ตลอดจนท่านเดินบนผิวน้ำได้อย่างน่าอัศจรรย์อีกด้วย หลวงปู่ชื่นเล่าว่า หลวงปู่ดีท่านเคยแสดงให้ดูมาแล้ว ท่านเห็นกับตามาแล้วจึงกล้ามาเล่าให้ฟัง ท่านแสดงให้ดูก็เพื่อให้เป็นขวัญกำลังใจ ในการปฏิบัติธรรมสืบต่อกันไปนั่นเอง การเรียนวิชาอาคมจะมีฤทธิ์เข้มขลังได้ ต้องประกอบไปด้วยพลังจิตอันเป็นสมาธิแก่กล้าควบคู่กันไปด้วยหลวงปู่ชื่นกล่าว หลวงปู่ชื่นเป็นพระที่คงแก่เรียนคือท่านชอบศึกษาค้นคว้าตำรับตำราและวิชาการต่างๆไม่ว่าจะเป็นอักขระเลขยันต์ หรือวิชาอาคมอะไรท่านจะทดลองสร้างทดลองปลุกเสกอยู่เสมอเมื่อท่านลองแล้วเห็นว่าดีจริง และใช้ได้ผลดีจริงตามตำรา ท่านก็คัดวิชาเหล่านั้น มาสร้างและปลุกเสกวัตถุมงคลให้แก่บรรดาลูกศิษย์และลูกหลานให้ได้รับแต่สิ่งที่เป็นมงคลของวิเศษไว้บูชากัน จากการคัดเลือกพิจารณาตรวจจากหลวงปู่ชื่นแล้วว่าดีจริงเห็นผลจริงจึงไม่น่าแปลกใจเลยที่วัตถุมงคลของท่าน จะมีประสบการณ์ต่อเนื่องเรื่อยมาจนเป็นที่กล่าวขานล่ำลือจากปากของผู้ที่บูชาวัตถุมงคล ของหลวงปู่ชื่นว่ายอดเยี่ยมอยู่ในขณะนี้ หลังจากหลวงปู่ชื่นธุดงค์ไปในที่ต่างๆมากมาย จนกระทั่งท่านเดินทางไปจำพรรษาอยู่ที่วัดนารากอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา ท่านอยู่ได้5 พรรษาจึงได้เดินธุดงค์ต่อไป จวบจนอายุท่านมากขึ้นกำลังวังชาถดถอย ท่านจึงอยู่กับที่ระยะหนึ่ง ต่อมาประมาณปีพ.ศ.
2524 หลวงปู่ชื่นได้รับนิมนต์เดินทางไปปลุกเสกวัตถุมงคลที่วัดแห่งหนึ่ง ในเขตจังหวัดบุรีรัมย์
งานนั้นหลวงปู่นิน อนุตตโร เจ้าอาวาสวัดตาอีรูปปัจจุบัน ซึ่งเคยเป็นเพื่อนเก่าเล่าธรรมกันมา ก็ได้รับนิมนต์จากทางเจ้าภาพให้เป็นพระคู่สวดเช่นกัน
หลังจากพระทุกองค์เสร็จจากกิจนิมนต์แล้ว ทางเจ้าภาพได้จัดถวายอาหารเพลให้ฉัน หลวงปู่นินกับหลวงปู่ชื่นนั่งฉันในวงเดียวกัน หลวงปู่นินหันมองพระที่นั่งข้างตัว ท่านคิดในใจว่า คล้ายเคยเห็นกันมาก่อน แต่ท่านยังจำไม่ได้ว่าเคยเห็นกันที่ไหน เพราะความที่จากกันมานานหลายสิบปีทำให้ท่านทั้งสองแทบจำกันไม่ได้ หลวงปู่นินได้แต่คิดในใจว่า พระองค์นี้ทำไมช่างเหมือนหลวงปู่ชื่นเสียเหลือเกิน จนอดใจไม่ไหวจึงเอ่ยถามไปว่า หลวงพ่อท่านอยู่วัดไหน ชื่ออะไร หลวงปู่ชื่นตอบกลับไปทันที อาตมาชื่อชื่น เป็นพระธุดงค์ ยังไม่มีวัดจำพรรษา หลวงปู่นินนั่งคิดตั้งนาน ที่แท้ก็ใช่หลวงปู่ชื่นจริงๆด้วย เมื่อท่านทั้งสองได้สนทนากันแล้ว หลวงปู่นินจึงได้ออกปากนิมนต์หลวงปู่ชื่น ให้มาจำพรรษาอยู่ด้วยกันที่วัดตาอี ประกอบกับช่วงนั้น หลวงปู่ชื่นมีอายุมากแล้ว และชาวบ้านตาอีก็ได้นิมนต์ท่านไว้ไม่ให้ธุดงค์อีก นับตั้งแต่นั้นมา หลวงปู่ชื่นจึงได้อยู่จำพรรษาที่วัดตาอีเรื่อยมา
จวบจนท่านได้มรณภาพลงในปีพุทธศักราช 2547 สร้างความอาลัยแก่ศิษยานุศิษย์เป็นอย่างมาก